ไม่อยากให้ uncle ไปฟังคนที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับเรา เพราะว่าพอไปฟังฝั่งตรงข้ามอย่างพวกแม่ทัพภาคสองเนี่ยค่ะ เป็นคนของฝั่งตรงข้ามหมดเลย บอกว่าให้ท่านฮุนเซนน่ะเห็นใจหลานหน่อย เพราะว่าตอนนี้คนในประเทศไทยเขาไล่เราไปเป็นนายกที่เขมรหมดแล้ว
ประเด็นเรื่องของการมองแม่ทัพภาคที่ 2 เป็นฝ่ายตรงข้าม นอกจากนี้ยังมีเรื่องของท่านอยากได้อะไรให้บอกมาเดี๋ยวจัดการให้ แล้วก็ให้สมเด็จฮุนเซนเห็นใจหลานหน่อย แล้วมองว่านี่เป็นแท็กติกในการสื่อสารของนายกรัฐมนตรีกับการเจรจาระหว่างประเทศหรือเปล่า วันนี้วิเคราะห์กันยาวๆเลย
แปลกใจมากว่าถ้าทำตามระเบียบปฏิบัติเนี่ยมันไม่น่าจะ บานปลายขนาดนี้ เพราะว่ามันมีบางเรื่องที่ละเอียดอ่อน อันนี้ก็จะมีคณะที่ปรึกษานะครับ
ค่ะ
กระทรวงต่างประเทศต้องตกลงกับทางฝ่ายนู้นว่า นอกจากจะมีล่ามแล้วมีคนจดบันทึกด้วย แล้วก็บันทึกเนี่ยจะต้องเอาเข้าที่ประชุม และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือว่าฝ่ายข่าวกรองสำนักข่าวกรองแห่งชาติ มันสามารถหยิบบทสนทนาออกมาได้เลย
ค่ะ
แต่มันผิดระเบียบปฏิบัติ บทสนทนาพวกนี้ก็ปกติ ถ้าเป็นระดับทั่วไปไม่ใช่ระดับผู้นำประเทศนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่คนคาดหวังว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ดีเนี่ยมันน่าจะดี
ค่ะ
อันนี้ผมว่าก็เป็นเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ที่คนผิดหวัง แต่ว่าสองมันมาจากใจนายกเรื่องฝั่งตรงข้าม
อืม
เพราะว่านายกรู้สึกว่าถูกกระทำแต่คำพูดเนี่ยในสมรภูมิในการสู้รบกับประเทศเพื่อนบ้านมันใช้ไม่ได้เลยนายกรัฐมนตรีผู้นำประเทศจะต้องไม่แบ่งขั้วแบ่งข้างในเรื่องความมั่นคงในเรื่องการต่างประเทศ
อืม
แต่ว่าถ้าฟังคลิปเนี่ยชัดเจนว่าท่านนายกมีความรู้สึกเยอะแต่คุณเป็นผู้นำประเทศเนี่ย มันจะต้องเอาพวกนี้ออกไปซึ่งมันทำยาก แต่ว่าถ้าเป็นนายกแล้วมันมีคนเดียวในประเทศ
อืม
จะต้องทำในสิ่งที่เราทำไม่ได้
ผมว่าต้องคลายปม3ปมที่มันถูกมัดรวมกัน
อืม
นะในการที่จะแก้ปัญหานะครับหนึ่งก็คือการเมืองระหว่างประเทศและกฎหมายระหว่างประเทศ ปมที่2ก็คือการเมืองภายในประเทศ วันนี้เนี่ยถ้านายกตัดสินใจว่าไม่ลาออกไม่ยุบสภาแน่นอนครับจะต้องเผชิญกับแรงต้าน และเผชิญกับนิติสงครามอย่างมากมาย แต่วันนี้ถามว่าถ้าให้นายกลาออกนะมันก็ต้องดูนะครับว่าเป้าหมายและผลกระทบของการลาออกนั้นคืออะไร หรือถ้าเรื่องในกรณียุบสภาแน่นอนว่าบ้านเมืองก็ต้องชะงักระยะหนึ่ง ส่วนที่ 3 คือความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกับกองทัพนะวันนี้จะต้องมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจน แล้วก็ปรับความสัมพันธ์ และรวมไปถึงภาพของการที่จะต้องร่วมมือทำงานนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยเดินไปได้ ท้ายที่สุดถ้าเราคลายปมทีละปมเนี่ยเราจะไม่เสียเปรียบประเทศเพื่อนบ้าน ถ้าเราจะแก้ปัญหาการเมืองเราต้องดูกันว่าโจทย์มันคืออะไร แต่วันนี้โจทย์ระยะสั้นก่อน4เรื่องใหญ่ๆหนึ่งก็คือความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนต่อตัวนายกรัฐมนตรี 2 คือเรื่องการเผชิญกับแรงต้าน 3 ก็คือเรื่องของนิติสงคราม 4 ก็คือท่าทีของพรรคร่วมนะเพราะนั้นวันนี้ต้องคลายปมแต่ละอัน
ค่ะ
และเนี่ยคือสิ่งที่ว่าประสิทธิภาพที่เราต้องการในการทำงานที่จะต้องสามารถแยกแยะประเด็นและคลายปมต่างๆได้
อืม
เรียกความเชื่อมั่นนะครับต่อประเทศไทยกลับมา ต่อพี่น้องประชาชนกลับมา แล้วก็ศักดิ์ศรีของประเทศให้กลับมา อันนี้คือโจทย์เร่งด่วนที่สุด
อืม